เสน่ห์และความงามของภาษาไทย นอกจากความเป็นภาษาเสียงที่มีท่วงทำนองการอ่านละไม้คล้ายคลึงกับเสียงดนตรีแล้ว ในแง่คำและความหมายของคำยังมีความมหัศจรรย์ให้คนรักภาษาไทยและนักนิรุกติศาสตร์ได้ค้นหาอีกไม่รู้จบ ตัวอย่างที่เห็นเด่นชัดประการหนึ่ง คือคำที่เกิดจากการประสมกับสระเอ ส่วนใหญ่มักแสดงความหมายว่า ไม่ตรง หรือไม่แน่นอนไม่เชื่อก็ลองสังเกตคำเหล่านี้ดูสิ ฟัน เก ตา เข เคเก้ เดิน เฉ โซ เซ เตร็ด เตร ลาด เท หน้า เบ้ ขา เป๋ โยเย ร่อน เร่ เฉ ไฉ เหย เก หัน เห ตา เล เอ้า ยกตัวอย่างให้ฟังก็ได้นะ อะไรบ้างล่ะ อย่างเช่นคำว่าโคลงเคลงโอนเอ็นโงนเงินหน้าเบ้ตาเหลตาเขเยเกโยเยหันเหเคเก้โผเพโซเซขาเป๋โมเมเกเรเห็นมะ ไล่ไปเลยคำพวกนี้ไม่มีคำไหนที่มีความหมายว่า ตรง สักคำจะมีก็แค่คำเดียว คำนั้นก็คือคำว่า เด็ก ตรงแนวแน่นอน